จำนวนงวดนี้ที่เอาออกมาขายเนี่ย เพิ่มเป็น7ล้านกว่าฉบับนะฮะ3งวดก่อนหน้านี้ประมาณสัก5ล้านกว่าๆใช่ไหมฮะงวดนี้7,167,500 ใบนะครับ นี่นะฮะก็ล่าสุดวันนี้ตอนบ่ายโมง57 นาที ยอดสลากดิจิทัลงวดของ1สิงหาคมขายหมดแล้วนะครับ7ล้านกว่าฉบับ มีผู้ซื้อทั้งสิ้น 1,164,939 คน7ล้านกว่าฉบับคนซื้อเนี่ย ล้านกว่าคน
ล้านกว่าคน
ล้านนิดๆนะฮะ
คนซื้อกันระดับนี้ตลอดนะ
ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้
ใช่ไหม ล้านกว่าคนเนี่ยตลอดเลยนะฮะ
ใช่
โอ้เห็นไหม
หมดแล้วนะฮะ
แล้วก็ร่ำว่าจะเป็น9ล้านเลยนะฮะ ทีนี้จะขาย9ล้านใบเลยนะฮะ
ใช่ ใช่
โอ้โห
เพราะเขาบอกว่ายอดเนี่ยจะให้ได้ประมาณสักเข้าไปสู่ระบบกับแอปเป๋าตังเนี่ยประมาณสัก20ล้านนะ
20 ล้านไม่รู้ปีนี้จะทันไหมนะ นี่ฮะ ก็ซื้อง่ายเลยครับแต่ก็ต้องย้ำนะครับอย่าไปรู้กันซื้ออย่างชนิดอย่างที่ข่าวคดีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะให้แฟนให้น้องไปซื้อแล้วตัวเองเอามาขายทางเฟซนะครับ80ขาย100ก็ถูกจับไปนะครับอย่าทำแบบนี้ฮะ อย่าทำแบบนี้นะครับ ไม่รอดแหละฮะ ที่สุดแล้วเนี่ยมันไม่คุ้มกับที่เราหวังจะ ทำกำไรต้องมาเสียค่าปรับหนักเลยทีนี้นะฮะ คึกคักขึ้นตลอดนี่ถือว่าวันเสร็จๆนะ
ใช่
วันเสร็จๆนะครับก็ทางด้านของท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณอนุชานาคาสายนะครับที่ดูแลด้านนี้นะครับวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์นะครับก็มีแนวโน้มครับว่าจะมีการบริหารปรับราคานะครับแล้วก็จะ เพิ่มสลากหรือไม่อย่างไรลองฟังแนวทางดูนะฮะ
ครับ ก็เป็นตามที่ผมนะครับกับคณะกรรมการคาดการไว้แล้วนะครับว่าการที่พี่น้องประชาชนเนี่ยหากว่าเราทำให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงสลาก 80 บาทเนี่ยผมคิดว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยคงพอใจนะครับเพราะว่าสลากเนี่ยมันแพงมานานนะครับเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยก็คงต้องดำเนินการเรื่องนี้ ให้สำเร็จให้ได้นะครับเพื่อที่ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้าถึงสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นของส่วนรวมเนี่ยได้ในราคา 80 บาทต้องเป็นการบริหารจัดการว่ากันไปนะครับเพราะระบบเก่าเนี่ยมันมีมานานแล้วทำให้พี่น้องประชาชน ที่ต้อง เสี่ยงโชคเนี่ยต้องการเสี่ยงโชคของทั่วประเทศเนี่ยต้องซื้อสลากแพงมาเป็นเวลานานแล้วเพราะฉะนั้นต้องเฉลี่ยความทุกข์ความสุขแล้วก็มาช่วยกันบริหารจัดการว่าเราจะช่วยกันอย่างไรเราไม่ได้นิ่งดูดายนะครับเราก็พยายามที่จะแก้ปัญหาทุกฝ่ายนะครับเมื่อพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนเนี่ยนะครับเราก็ต้องหาวิธีแก้ไขนะครับให้ ได้คลายความเดือดร้อนแล้วก็ช่วยกันหาทางออก ก็ต้องว่ากันไปนะครับเรื่องพวกนี้ยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้งครับนะครับมันคงต้องมีการพูดคุยแล้วก็หาถึงเหตุถึงผลว่าจะทำอะไรกันอย่างไรต่อไปในอนาคตนะครับในการที่จะได้ให้ทุกฝ่ายเนี่ยได้สมประโยชน์นะครับพี่น้องประชาชนได้เข้าถึงสลาก80 บาทแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ได้ขาย สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยทางรัฐหรือทางกองสลากเนี่ยจะหาวิธีช่วยพี่น้องประชาชนส่วนนี้ได้หรือไม่อย่างไรนะครับมาว่ากัน
ข้อเรียกร้องนี่จะนำไปสู่การทบทวนเรื่องการเพิ่มจำนวนสลากดิจิทัลด้วยไหมคะ
คงไม่เกี่ยว นะครับคือสลากดิจิทัลเนี่ยเป็นทางที่ทำให้พี่น้องประชาชนส่วนรวมทั้งประเทศนะครับได้เข้าถึง80 บาทโดยยุติธรรมที่เขาควรได้รับนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่รัฐเนี่ยนะครับต้องสมควรที่จะทำเรื่องนี้อย่างเต็มที่และจริงจังนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนซึ่งเป็นส่วนรวมเนี่ยได้เข้าถึงความยุติธรรม
นี่ฮะ ก็ให้สัมภาษณ์กว้างๆนะครับ
กว้างๆ นะฮะ คุณอนุชาก็พยายามจะบอกว่าของเขาดูเนี่ยไม่ให้ขายสลากเกินราคานะฮะก็ให้ขายอยู่ที่ใน80 บาทแล้วก็ขายผ่านทางดิจิทัล
ครับ
นะฮะแต่ว่าไม่ได้ดูเรื่องของการจัดสรรโควต้า นะครับ นี่นะฮะ ท่านผู้ชมฮะมี เรื่องของชาวบ้านที่วันก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าใน งานศพที่วัดแห่งหนึ่งนะครับอยู่ที่